เขาก็โทรมาบอกว่าเขาคงจะไปไม่ได้แล้วนะครับโดยมีลุงเขาคุยแทนนะครับลุงเขาก็บอกว่าตอนนี้ทะเลาะกันหนักมากเลยแล้วก็กลัวเดี๋ยวแม่เขาจะเป็นอะไรเนี่ยเป็นลมไปตั้งหลายรอบแล้วแล้วก็เขา ไม่อยากทะเลาะกันนะครับพี่ต่อยเขาก็ลำบากใจนะ เขาก็ลำบากใจว่าตัวเขาอยากออกมาทำเพื่อน้องนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะมีปัญหาคุณแม่นะ
คิดอย่างไรที่คุณแม่มีจดหมายไม่ให้ทนายเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีเนี่ยครับผม
คือผมไม่ได้สนใจคุณแม่อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะพอจดหมายมาเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจหรอกครับเพราะว่า ผมก็รู้อยู่ว่าใครเป็นคนน่าจะเป็นคนสอนให้คุณแม่เขียนนะครับก็เออไม่ได้ไปใส่ใจกับไอ้ตัวจดหมายนี้เลยผมอ่านแล้วผมก็ยังขำด้วยซ้ำนะครับว่ามีมาห้ามผมด้วยห้ามผมทำไมว่าผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่ได้เกี่ยวคุณแม่นะแล้วผมก็ไม่ได้มาเป็นทนายให้คุณแม่ผมเอามาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับการเสียชีวิตของน้องแตงโมนะครับ
แสดงว่าทนายทนายคิดว่าจดหมายน่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังช่วย
มีมี
เอาแน่นอนครับคุณแม่เนี่ยการให้สัมภาษณ์นะครับในรายการหรืออะไรนะครับว่ามา มาว่าผมต่างๆนานาเนี่ยคุณแม่จะบอกให้เลยนะครับคนที่บอกแม่ให้พูดอย่างนี้นะใจร้ายกับแม่มากนะครับเพราะว่าถ้อยคำเนี่ยมันเป็นหมิ่นประมาทอยู่แล้วนะแต่ผมอ่ะไม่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 ดำเนินการอะไรทางนั้นแต่จะบอกเพราะว่าเขาใจร้ายให้คุณแม่มากนะครับถ้าเกิดผมเป็นคนใจร้ายเนี่ยผมคงดำเนินคดีคุณแม่ไปแล้วนะตามที่คนเขาสอนแม่ให้มาพูดแบบนี้กับผมอ่ะนะครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าเป็นตำรวจที่อาจจะมีคู่ข้อพิพาทกับเรามีการเกลี้ยกล่อมคุณแม่ไม่ให้เราเข้ามายุ่ง
เป็นไปได้สูงครับเป็นไปได้สูงเพราะว่าก็ ตำรวจนะครับที่ผมมีการเปิดชื่อไปเขาก็ไม่อยากให้ผมเข้ามายุ่งในคดีนี้นะครับก็ให้คุณแม่มาพูดว่าเราไม่มีสิทธิ์เราไม่มีสิทธิ์นะครับแล้วเขาแต่งตั้งทนายความแล้วนะพี่ต่อยก็บอกว่าทนายความก็เป็นทนายความที่ตำรวจเนี่ยเป็นคนแนะนำมานะครับ
นะ
แสดงว่าการให้ข้อมูลทั้งของคุณแม่ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังที่คอยกำกับการพูดหรือให้คำแนะนำ
ก็อย่างที่คุณแม่เขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยนะเขาก็ได้มีการปรึกษากับเจ้าหน้าที่ นะครับนะอย่างเรื่องเงินเรียกเท่าไหร่เนี่ยก็มีคนแนะนำอืม เดี๋ยวอย่างนี้ผมบอกงี้ดีกว่าครับว่า
นักการเมือง
ระวังเอาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวดูแล้วคุณแม่เนี่ยพูดเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับวันหนึ่งนะครับเกิดผิดใจขึ้นมานะคนที่สอนสอนนะคุณแม่เขาเกิดมาพูดนะออกสื่อขึ้นมานะครับดังเลยนะครับ นะ
ยังไงพี่ยังไงทนายตั้มก็ยังคงจะเดินหน้าช่วยเหลือคดีของคุณแตงโมอยู่
ก็ผมรับปากไว้แล้วนะครับก็ตอนนั้นก็ไปที่ไปหาน้องแตงโมที่เอาดอกไม้ไปวางนะครับเราก็ตั้งจิตไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวเราจะทำเนี่ยทำเพื่อน้องนะครับเราไม่ได้มาทำเพื่อแม่นะฉะนั้นแม่ไม่ต้องมาอะไรกับผมนะมันเป็นสิทธิ์ของผมที่จะทำนะคุณแม่ไม่ใช่ว่าจะมีมีสิทธิ์ในการที่จะตามล่าหาความจริงอยู่แค่คนเดียวซะที่ไหนอะทุกคนก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละครับนะเพราะว่าแตงโมเนี่ยเขาก็เป็นดาราที่คนไทยเนี่ยรักและก็ชื่นชอบทางผมก็ได้มีการคุยกับทางญาตินะครับทางฝ่ายพ่อนะครับเขาก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วเขาก็อยากให้ผมอะนะครับทำต่อไปนะครับ ไม่อยากให้ผมหยุดอยู่แค่นี้เพราะว่าทุกคนก็อยากรู้ความจริงนะครับแล้วแต่ว่าเขาไม่อยากจะออกมาออกสื่อหรือออกอะไรนะครับเขาไม่ได้ต้องการที่จะหวังอะไรทั้งนั้นนะข้อความเนี่ยเขาเขียนมาหาผมใน inbox นะครับเขาก็บอกเลยว่าไม่หิวแสงไม่หิวเงินนะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ให้ฟังดีกว่าครับ
เป็นใครนะคะพี่
กล้องจะถ่ายมานะครับ
ครับ
ก็ใช้ข่าวบอกอ๋อแล้วเขาก็ฝากบอกด้วยนะครับว่าฝากบอกพี่ๆสื่อด้วยนะครับอย่าไปลุกลานคุณป้าท่านแก่มากแล้วท่านตกใจนะครับ นะเออแล้วเขาก็บอกเขาไม่หิวแสงไม่อยากออกสื่อนะไม่ต้องการใดๆนอกจากความจริงความถูกต้องนะครับนี่ก็คือเป็นญาติของน้องนะครับทางทางฝ่ายพ่อนะครับก็ถ้าอยากจะปรึกษาอะไรผมก็ยินดีนะครับถ้าเกิดว่าทนายของแม่น้องเนี่ยครับ จริงใจในการที่อยากจะหาความจริงนะครับผมย้ำนะครับถ้าจริงใจในการที่หาความจริงนะก็ยินดีเลยผมมีข้อมูลอะไรผมให้หมดนะครับแล้วก็ผม มีแนวทางดีๆยังไงนะครับผมก็ให้หมดเหมือนกันนะครับแต่ว่าสำคัญก็คืออยากจะปรึกษาผมจริงๆหรือเปล่า ผมไม่ได้แคร์อยู่แล้วนะเขาจะมาขู่อะไรก็ผมก็ไม่แคร์อยู่แล้วแล้วมาบอกอะไรเนี่ยส่งจดหมายมาถึงเนี่ยผมยังไม่สนใจเลยนะครับผมสนใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อน้องแตงโมไม่ได้ทำเพื่อแม่แม่หยุดเข้าใจผิดได้แล้วนะครับ